สวัสดีคุณผู้ชม Sportbar ทุกท่านค่ะ มาติดตามชมโปรแกรมการแข่งขันศึกฟุตบอล สาม ลีกใหญ่ในยุโรปนะคะ ทั้งลาลีกาสเปน บุนเดสลีกาเยอรมัน และกัลโช่ซีเรียอาอิตาลี ไปดูกันว่าแต่ละลีกแต่ละคู่ลงทำการแข่งขันเวลาไหนกันบ้างค่ะ เริ่มกันที่ลาลีกาสเปนฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ ยี่สิบสี่ ในคืนวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จิโรนาพบกับเคตาเฟ่ในเวลา สามนาฬิกา จากนั้นในคืนวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลกาเนสพบอาลาเบสในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา โอซาซูนาพบเรอัลมาดริดในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที แอตเลติโกมาดริดพบเซลตาบิโกในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เบียเรอัลพบบาเลนเซียในเวลา สามนาฬิกา คืนวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอสปันยอนพบแอตเลติกบิลเบาในเวลา ยี่สิบ นาฬิกา เรอัลบายาโดลิดพบกับเซบียาในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที มายอร์กาพบลาสพามาสในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที เบติสพบกับเรอัลโซเซดาดในเวลา สามนาฬิกา คืนวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บาร์เซโลนาพบกับราโยบาเยกาโนในเวลา สามนาฬิกาค่ะ ส่วนโปรแกรมการแข่งขันบุนเดสลีกาเยอรมันฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ ยี่สิบสอง คืนวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาส์บวกพบไลซิกในเวลา สองนาฬิกาสามสิบนาที คืนวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คู่ซึ่งจะลงทำการแข่งขันในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ได้แก่อูนิโอนเบอร์ลินพบมึนเช่นกลัดบัก สตุตการ์ดพบโวฟบวก ซังเปาลีพบไฟบวก โบคุมพบดอร์ทมุนด์ ส่วนเลเวอร์คูเซนจะพบกับบาเยิร์นมิวนิกในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที คืนวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เบรเมนพบกับโฮเฟนไฮม์ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที แฟรงก์เฟิร์ตพบกับโฮสไตน์คิวในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที และไฮเดนไฮม์พบกับไมน์ศูนย์ห้าในเวลา หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาที จากนั้นไปดูกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ ยี่สิบห้า นะคะ คืนวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โบโลญญาพบโตริโนในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันเสาร์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อตาลันตาพบกับกายารีในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ลาซิโอพบนาโปลีในเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกา เอซีมิลานพบเวโรนาในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ฟิออเรนติน่าพบกับโคโมในเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที มอนซาพบเลเช่ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา และเวลาเดียวกันอูดิเนเซ่พบกับเอมโปลี ส่วนปาม่าลงสนามพบโรม่าในเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ยูเวนตุสพบอินเตอร์มิลานในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาที คืนวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจนัวพบกับเวเนเซียในเวลา สองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ทั้งนี้คุณผู้ชมสามารถจะอัปเดตโปรแกรมการแข่งขันผลการแข่งขันตารางคะแนน รวมทั้งอันดับดาวซัลโวได้ครบทุกลีกเลยนะคะ ผ่านทาง Sportbar News Channel ค่ะ